นี่คือโครงการอสังหาริมทรัพย์อันแรกในชีวิตของพี่นะครับชื่อว่าพิตาริมันมาจากภาษาญี่ปุ่นที่ว่าพอดีพิษแปลว่าบ้านเลยนะครับส่วนทาริก็มาจากคำว่าอารีพิทารีบ้านในอารีประตูนะครับลงรถจอดได้สองคันนะครับพร้อมแม่นจากเยอรมันนะครับใช้ระบบ control เสียงครับจาวิส
เฮ้ย
เจ๋งไหมเจ๋งไหม
เกินไปครับพี่
อย่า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 ถ่ายรีโมท ลานจอดรถใหญ่กว้างเรานะครับจอดได้สี่สิบหกคันนะครับผมรถใหญ่อย่างเอาผ่านเข้าได้ครับข้างหน้านี้มีไฟ lighting นะครับส่วนอันนี้บางคนมีลูกเล็กเด็กแดงนะครับบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวลูกเดินมาไอ้ที่นี่หนีบหัวหรือเปล่าเขามีระบบเซ็นเซอร์ครับพี่มาดูนะครับถ้าเกิดมันโดนหัวเราเมื่อไหร่นะครับมันจะเด้งกลับไปครับ พออาจจะต้นนิดนิดนึง
เฮ้ย
อันนี้เป็น touch sensor นะครับสามารถเก็บได้สามร้อยรอยนิ้วนะครับพอกดเสร็จปั๊บใช้ voice control ครับจาวิส
เฮ้ย
อ่า เฮ้ยมึงอย่าแพ้ไม่ดิ เคยที่บอกว่าเป็นบ้านจิ๋วเนี่ยเพราะว่าพื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยหกสิบเก้าตารางเมตรนะครับเล็กๆเหมาะสำหรับครอบครัวใหม่แล้วก็อยู่ใจกลางอารีเลยเป็นสวรรค์ที่แอบซ่อนอยู่ใจกลางเมืองพื้นที่สบายๆโล่งๆโปร่งที่สำคัญเราใช้วัสดุที่ดีที่สุดหมดครับพื้นเป็นไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ High Ceiling สามจุดแปด เมตรไม้สักทั้งหมดนะครับตรงนี้โต๊ะในการทำอาหารนะครับมันจะไม่มี hood ให้รกลุงลังตากลิ่นดูดลงข้างล่างนี่หมดเลยมันจะเป็นบ้านคล้ายๆบ้านญี่ปุ่นตรงนี้ว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยต้องใช้ดีข้างล่างจะมี storage นะครับเก็บไว้ได้เยอะตรงลานจอดรถแล้วก็ตรงนี้ด้วยพื้นที่ใช้สอยของเราก็คือเราจะเน้นการเก็บของไว้ในใต้ฟลอร์อย่างนี้จะได้ไม่ต้องรกรุงรังบ้านจนเกินไปอบอุ่นน่าอยู่มากครับมาละนะพี่ส้ม ถึงเวลาที่พี่ส้มต้องเริ่มแล้วล่ะ
หมายถึง
OnlyFans แม้กระทั่งห้องน้ำเรายังใช้ระบบ command เสียงเลยนะครับจาวิส
เฮ้ย
มึงอย่าซูมมาสิ สบายๆนะครับส้วมก็เป็นส้วมญี่ปุ่นนะครับที่ใช้ระบบ control เสียงเหมือนกันครับ จาวิส
จะมีทั้งบ้านเลย
ทุกอย่างเนี่ยที่เราทำให้มันโปร่งแล้วไม่ได้เป็นบันไดปิดนะครับเพราะว่าเราเน้นมากเรื่องของแสงธรรมชาติข้างบนนี้เนี่ยเห็นไหมแสงเนี่ยมันจะทะลุลงมาตั้งแต่ชั้นข้างบนสุดเลยลงไปถึงชั้นจอดรถเลยครับแม้กระทั่งกระจกของเราเนี่ยก็จะเป็นเรียกว่า floor to ceiling หน้าต่างนี้ก็คือบานใหญ่นะครับตั้งแต่พื้นจนถึงเพดานเลยแล้วถ้าเกิดว่าเรากลัวว่าอยู่เดี๋ยวต้องไปสบตากับเจ้าของบ้านอื่นก็มีระบบ curtain down สมมติคุณอยากจะมีสัมพันธ์ทางเพศกับเมียของคุณ อีกฝั่งหนึ่งแดกหมูกระทะอยู่ก็จาวิส บางคนเป็นห่วงนะครับเฮ้ยกลัวความสูงสมมุติว่ามีเด็กมีลูกจะทำให้ปลอดภัยสมัยนี้มันมีพวกของเยอะแยะนะครับอาจจะเป็นที่ถักหรือว่าเอาช่างมาปิดกั้นให้มันทึบระดับนี้ก็ได้ไม่เป็นปัญหาเราต้องยอมรับว่าเรายังไม่ได้แต่งเต็มที่มันก็แบบเบาๆกันแล้วกันนะอันนี้ก็เป็นห้องนอนจิ๋วเล็กๆนะครับ ส่วนที่เป็น master ก็เล็กๆเหมือนกันแหละสบายๆใจกลางเมืองห้องน้ำทะลุได้สองฝั่ง Rain shower ไม้สักทั้งหมดนะครับประตูนี่คือไม้สักแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างที่บอกนะแสงธรรมชาติล้วนๆตรงนี้ก็แล้วแต่คนจะดีไซน์นะเป็นพื้นที่แห่งจินตนาการก็คืออาจจะปูเป็นหญ้าเทียมกินหมูกระทะนั่งจิบเบียร์สบายๆเลยตรงนี้คือสอนอบางซื่อนะครับติดกันเลยโรงพยาบาลวิมุตติอยู่ตรงโน้นห่างจากการิสันประมาณสองร้อยเมตรเดี๋ยวสรุปข้างล่างใครอยากมาดูนะครับเดี๋ยวโทรมานัดกันวันนี้นะครับคือจริงแล้วโครงการเราเปิดได้สัปดาห์เดียวมันขายไปหมดแล้วมันเหลืออยู่แค่ยูนิตสุดท้ายเท่านั้นนะครับก็คือยูนิตที่ใหญ่ที่สุดที่นี่อย่างที่เราบอกนะครับเป็นบ้านเดี่ยวที่พี่ว่าถูกที่สุดแล้วในอารีสมัยนี้เนี่ยคอนโดลอง search ดูนะครับอารีจะสตาร์ทอยู่ตารางเมตรละประมาณแสนห้าถึงสองแสนนะครับเราขายอยู่ที่ตารางเมตรละ แปดหมื่นครับถูกกว่าคอนโดครึ่งหนึ่งแต่คุณได้บ้านเดี่ยวคุณได้ที่ดินไม่มีค่าใช้จ่ายส่วนกลางใดๆนะครับแล้วคุณลอง search ดูบ้านเดี่ยวโครงการบ้านเดี่ยวแถวอารีสามสิบล้านปกติเริ่มสี่สิบล้านเราขายเริ่มต้นที่ สิบสี่จุดห้า ล้านครับถูกกว่าสามเท่าครับไม่แปลกว่าที่เตรียมไปหมดแล้วแถวนี้เนี่ยอยู่เย็นสงบโอเคตอนนี้ไม่ค่อยสงบเท่าไหร่ กำลังก่อสร้างอยู่สวัสดีครับพี่ตุ้ยครับนัดมาดูครับ